สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Princess of Love เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณค่ะ ทุกๆการติดตามการกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิกแล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย เปิดไพ่ส่วนตัวนะคะ แอดไลน์ทักแชทเข้ามาจองคิวได้เลยนะคะ ทุกคนในช่วงนี้ เช้าวันนี้วันที่ สาม ตุลาคมนะคะ ก็มาเช็คพลังงานให้กับทุกคนในทุกๆวัน ฟังไว้เป็นสื่อกลาง guideline สร้างภูมิคุ้มกันสร้างความสุขให้กับทุกคนในทุกๆวันนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะมีเสียงก่อสร้างนะคะ ทุกคนดังนะคะ ก็อาจจะต้องสักระยะหนึ่งนะคะ เพราะว่ามีการก่อสร้างกันฝั่งตรงข้าม ก็จะมีเสียงแทรกเข้ามา ทุกคนวันนี้วันที่ สาม ตุลาคมนะคะ สายสัญญาณของพลังงานวันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับทุกคน เหมือนกับว่า บางสิ่งต้องให้ทุกคนโฟกัสกับภาพใหญ่ของชีวิตเป้าหมายของชีวิตนะคะ ผ่อนคลายตัวเราเอง Leave the past behind ปล่อยอดีตไว้ข้างหลังนะคะ คิดผ่านทางความคิดของคุณพลังงานของดิน พลังงานของลม พลังงานของน้ำ กลับมาที่ลมหายใจตัวเราเองนะคะ กลับมาที่พลังงานตัวเอง ดูว่าพลังงานแห่งไฟจะขึ้นไหม ดินลมและน้ำ แต่เห็นไฟออกมาแล้วนะคะ เมื่อสักครู่ พลังงานแห่งไฟจริงๆด้วย Focus on the positive. Leave the past behind ทุกคน ปล่อยอดีตไว้ข้างหลังของเรานะคะ คิดทาง เอ่อ คิดผ่านทางความคิดของตัวเอง ผ่อนคลายความคิดความเครียดต่างๆนานา สูดลมหายใจเข้าลึกๆนะคะ ปล่อยลมหายใจของเราให้ไหลไปกับธรรมชาติความรู้สึกของเราให้โฟลว์ ดึงเวลาที่ผ่านไปอย่างรวดเร็วของเราให้กลับมาเป็นตัวของเราเองนะคะ Control Energy พลังงานของตัวตนคุณไม่ว่าคุณกำลังเจอสิ่งลบๆอะไรก็ตาม โฟกัสแต่พลังงานบวก สิ่งบวกๆ สิ่งดีๆ ถ้าสมมติว่าเรากำลังคิดอะไรลบๆอยู่แล้วก็ดึงกลับมา เราจะต้องมีสติให้เร็ว ตั้งสติ ตั้งสมาธิ เราจะได้ไม่ใจร้อน เราจะได้ไม่ตัดสินใจอะไรผิดพลาด เราจะได้ เราจะได้รู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเอง การที่เราใจร้อน พยายาม หรือว่าการวิ่งเข้าหาอะไรต่างๆ นานามากมาย ทำให้เราไม่เป็นตัวของตัวเอง เราจะไม่สบายใจ เราจะสะสมความคิดความเครียด เราจะเกิดปัญหาต่างๆมาก นานามากมาย ทำลายสุขภาพเราอีก ทำลายความรู้สึก ทำลายเราทางอ้อมและโดยตรงด้วยเช่นกันนะคะ ทีนี้มาดูไพ่สำหรับนี้ สิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกคน ท่านใดที่รู้สึกว่าหายใจไม่ค่อยเต็มปอดนะคะ หายใจไม่โล่งเลย ก็แสดงว่าอาจจะต้องสูดลมหายใจ พยายามเข้าลึกๆออกยาว หรือถ้า ถ้ายังเป็นปัญหาอยู่แสดงว่าอาจจะต้องตรวจสุขภาพ ถ้าไม่ตรวจสุขภาพ หรือตรวจสุขภาพแล้วยัง เอ่อ ไม่ดีขึ้นนะ รู้สึกว่าหายใจเร็ว อาจจะต้องเล่นโยคะนะคะทุกคน เล่นโยคะมีท่าท่าหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเปิดช่วงหน้าอกนะคะ ทำให้ เอ่อ เปิดช่วงหน้าอก ทำให้ปอด การปอดของเรา เอ่อ ขยายหรือว่าใน ในมันช่วยในการลมหายใจที่ ที่โล่ง และทำให้เราหายใจยาวขึ้นนะคะ ทำให้เรามีลมหายใจที่ผ่อนคลายลงรู้สึกโล่ง แล้วก็กลับมาเป็นตัวของเราเอง เพราะว่าบางท่านอาจจะ เอ่อ ทำ ทำงานนะคะ นั่งก้มไหล่ห่ออะไรแบบนี้ทำให้ลมหายใจหรือการหายใจไม่ค่อยดีนะคะ ทีนี้มาดูไพ่สำหรับนี้อยากจะบอกอะไรกับทุกๆคน สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับทุกๆคนคะ ห้าดาบ หมายเลข ห้าห้าห้า นะคะทุกคน อะไรก็ตามแต่ที่เป็นพลังงานของเมื่อวาน หรือเมื่อเช้านี้คืออดีตละ จบไปละ อันนั้นทิ้งไว้ละ แต่ตอนเนี้ยเวลาเนี้ยที่ทุกคนเข้ามารับชมคลิปวิดีโอเป็นเวลาปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเดินหน้าสู่ความสำเร็จโฟกัสเป้าหมายของ ของพลังงานบวกเท่านั้น คุณอยู่ในคลื่นพลังงานแห่งความดี พลังงานที่ดีมากๆและงดงามมากๆที่กำลังส่งคุณค่าของตัวเองเข้าสู่การได้เป็นตัวของตัวเอง ผ่อนคลาย มีคุณค่าในตัวตนของตัวตนของคุณ belonging learning tradition นะคะ mistake อะไรบางสะบางสิ่งบางอย่างที่เราตัดสินใจผิดพลาดก็ดี หรือว่าเราลองผิดลองถูกในชีวิตก็ดี เรากำลังทำอะไรบางอย่างก็ดี หรือว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ดี มัน มันจบไปแล้วคือจบ มันเกิดขึ้นไปแล้ว มันเกิดขึ้นไปนะคะ จงดึงคุณค่าของตัวตนของคุณขึ้นมา ไม่ว่าคุณค่าของคุณจะเป็นทางด้านความคิดความรู้สึกร่างกาย จิตวิญญาณ แล้วก็ สิ่งที่มีอยู่ที่คุณถือไว้ เพราะฉะนั้นคือคุณค่าทรัพย์สินอันงดงามมากๆที่จะทำให้คุณเชื่อมั่นพลังงานในตัวเอง เชื่อมั่นในสิ่งที่ทำสร้างความสำเร็จ สร้างสิ่งสิ่งนั้นให้เกิดขึ้นให้ได้ หาพลังใจของตัวเอง หาแรงบันดาลใจของตัวเอง หาแรงกระตุ้นให้กับตัวตนของคุณ บางอย่างมันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่านอยและผิดหวังไม่ไม่ได้ดั่งใจหรือว่าแบบต้องอดทนนะ อดทนอีกนิดนึงนะคุณเพราะว่าคุณกำลังที่จะใกล้เข้าสู่ The Dreamer คุณคือคุณคือความสำเร็จของการเริ่มต้นของชีวิต ความสำเร็จของการเริ่มต้นของการสร้างแล้วก็การทำนะคะ คุณคือความฝัน คุณคุณคือความสุข คุณคือความอุดมสมบูรณ์ นางฟ้าปกป้องคุณอยู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณอยู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พรคุณ ให้ความเชื่อ ให้พลังงานดีๆกับคุณ แต่ แต่เวลาที่เรามีความกังวล เวลาที่เรามีสิ่งลบๆ เราจะ connect ไม่ได้ เราจะเกิดความสับสน มันรู้สึกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพลังงานนั้นเข้าไม่ถึงเรา เพราะเราเพราะเรามีพลังงานลบที่เยอะมากๆ ไม่สามารถ connect ได้แน่นอนนะคะ เราก็จะไป connect กับพลังงานลบๆ รอบตัวเรามากมายเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นดึงความเป็นตัวตนของคุณกลับมา เพราะว่าคุณกำลังประสบความสำเร็จเริ่มต้นสู่ความสำเร็จแห่งความสุข แล้วก็การเปลี่ยนแปลงคุณถูกปกป้องอยู่ในตอนนี้เวลานี้ ปกป้องให้คุณได้เชื่อในความฝันของคุณ เชื่อในความสดใสของคุณ ในวัยเยาว์ของคุณ ในความสุขของคุณ ในความแตกต่างของคุณ เพราะว่าคุณกำลังอดทนในการเรียนรู้นะคะ เพื่อเติบโต เพื่อสร้างความอุดมสมบูรณ์ เพื่อสร้างความสำเร็จ เพื่อเข้าสู่คุณค่าในตัวตนของคุณ เลือกและตัดสินใจในสิ่งที่คุณในสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข คุณกำลังเผชิญกับอุปสรรค คุณกำลังเผชิญกับสิ่งที่คุณเจอเพื่อสร้างความสำเร็จ เพื่อสร้างการเติบโตของคุณ คุณกำลังใช้ intuition ของคุณนะเข้าถึงพลังงานปรัชญาของคุณ พลังงานคุณวุฒิของคุณในด้านจิตวิญญาณที่กำลังจะเติบโตนะคะทำให้คุณได้ได้เห็นคุณค่าของความอดทนในการค้นหาตัวตนของคุณ ในการที่คุณจะได้เป็นตัวของตัวเอง ในการที่คุณจะได้ประสบความสำเร็จ ในการที่ค้นหาความง่ายๆ สบายๆ เล็กๆน้อยๆในประจำวัน ที่จะทำให้คุณได้เติบโตสร้างคุณค่าไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองความอุดมสมบูรณ์ ความสุขของชีวิต คุณค่าของทรัพย์สินเงินทอง คุณค่าของการเติบโต เรียกได้ว่าสิ่งที่คุณมี สิ่งที่คุณมีคือทรัพย์สินอันมีค่าที่จะทำงานทำเงิน ให้คุณได้เติบโต ให้สร้างความฝันคุณที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะคุณมาเพื่อทำความฝันให้เป็นจริงนะคะ คุณมีภาระหน้าที่ คุณมีสิ่งที่คุณต้องทำ อย่าลืมว่าคุณคือใคร อย่าลืมว่าความฝันของคุณคืออะไร อย่าลืมว่าคุณเกิดมาเป็นสิ่งที่งดงามสวยงามนะคะ บนโลกใบนี้ เพราะฉะนั้น The Dreamer Queen of Earth The High Priestess Intuition ของคุณกำลังตอบคุณในการตัดสินใจ คุณเป็นผู้เลือก ไม่ว่าจะเป็นความรักการงานเส้นทางชีวิตใหม่ของคุณ คุณคือคุณคือผู้เลือกและผู้ตัดสินใจ จงเข้มแข็ง จงอดทนในอุปสรรคที่คุณเจอ เพราะกำลังสร้างการเติบโตในวิถีชีวิตของคุณจริงๆ เพราะคุณกำลังค้นหาตัวตนของคุณ เพราะจิตวิญญาณกำลังค้นหาตัวตน กำลังคอนเน็กกับคุณ มันยาก มันไม่ง่ายเลย แต่มันจะเกิดขึ้น ทุกอย่างเป็นไปอย่างช้า เมื่อเรารู้สึกว่าเราต้องอดทนรอคอย แต่มันคุ้มค่ากับสิ่งสิ่งนั้นมาก เพราะมันคือความสำเร็จ เพราะว่ามันคืออิสรภาพ มันคือความฝัน คือเป้าหมายชีวิตของทุกๆคนนะคะ สวยงามมากๆเลย ทีนี้มาดูไพ่สำหรับนี้กันนะคะ ว่าอยากจะบอกอะไรกับทุกๆคนอีก สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน ไพ่อยากจะบอกอะไรกับทุกๆคน สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน อืม สักครู่นะคะทุกคน สามดาบเกิดขึ้น แต่จะไม่เอาออกมานะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับทุกคน เจ็ดถ้วย ไพ่อยากจะบอกอะไรกับทุกคน คุณกำลังเผชิญกับการเลือก คุณกำลังเผชิญกับการตัดสินใจ คุณมีตัวเลือกเข้ามาในความ ในความ ใน ในชีวิต คุณมีตัวเลือกเข้ามาในความสัมพันธ์ Ten of Wands นะคะ นี่คือสัญญาณของ จินตนาการความฝันสิ่งที่คุณกำลังเผชิญ แน่นอนคุณกำลังเผชิญกับความเสี่ยงของชีวิต ความเสี่ยงที่เราไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเป็นยังไง แต่คุณมีตัวเลือกเข้ามา คุณมีงานเข้ามา คุณมีจ็อบเข้ามา คุณมีความรักเข้ามา คุณมีเส้นทางเยอะแยะมากมายที่ ที่ ที่เข้ามาหาคุณ อยู่ที่คุณว่าคุณจะมองเห็นอะไรในสิ่งนั้น คุณจะมองเห็นตัวตนของคุณในวันนี้ แล้วคุณจะคว้าโอกาสนั้น หรือว่าคุณมองเห็นอะไรในโอกาสนั้นที่เข้ามาหาคุณ อดทนกับสิ่งที่คุณรอ เพราะนี่คือ Six of Pentacles เกิดขึ้นอีกครั้งนะคะ ตอนที่สับไพ่คือ Six of Pentacles เกิดขึ้น คุณเป็นผู้ คุณเป็นผู้ให้ เป็นผู้ support คุณคือผู้นำ คุณคือความสำเร็จ คุณค่าอยู่ที่คุณตัดสินใจ อยู่ที่คุณเชื่อมั่นในตัวตนของคุณ คุณสามารถที่จะ มีความฝันเยอะแยะมากมาย จินตนาการต่างๆนานามากมาย แต่คุณกำลังเรียบเรียงลำดับของชีวิตใหม่ ว่าคุณจะต้องทำอะไร คุณจะต้องจัดการยังไง รัดกุมยังไง วางแผนยังไง มีเป้าหมายยังไง อันนี้มาก่อน อันนี้ก็สำคัญ สำคัญเลย สำคัญทุกอย่างเลย อันนี้สำคัญหนึ่ง อันนี้สำคัญสอง อันนี้ด่วน ด่วนมาก ด่วนเหมือนกันเลย ด่วนหนึ่ง ด่วนสอง ด่วนสาม นะคะ ชีวิตต้องการระเบียบ ชีวิตต้องการความผ่อนคลาย ชีวิตต้อง ต้องมีการจัดอะไรบางสิ่งอย่างที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นความวุ่นวาย ความฟุ้งเฟ้อของเราทำให้เรารู้สึกว่าไม่เป็นตัวของตัวเอง ทำให้เรายุ่ง ทำให้เราแบบ มันจัดการอะไรไม่ดี มันจัดการอะไรที่ มันอาจจะทำให้เรารู้สึกอึดอัด หรือว่าเหนื่อย เพราะว่าความวุ่นวายยุ่งเหยิงของชีวิตเกิดขึ้นด้วย ด้วยความวุ่นวายของสิ่งแวดล้อม ด้วยความแรงกดดันของรอบนอก ด้วยความรวดเร็วเวลาที่เดินเร็วมากขึ้นก็ตาม เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องบอกคือกลับมา control ตัวเอง กลับมามองเห็นความจริงบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณกำลังคว้าสิ่งนั้น คุณกำลังสร้างโอกาสในสิ่งสิ่งนั้น จะมีเงินเข้ามาหาคุณ จะมีโอกาสงานเข้ามาหาคุณ จะมีการเติบโตเข้ามาหาคุณ คุณจะ ทำใน คุณจะทำบางอย่างที่เป็นเรื่องเล็กๆในทุกๆวันได้อย่างง่ายดาย ถ้า คุณกำลังรู้สึกว่าวันนี้สิ่งที่ คิด ฟุ้งเฟ้อความฝันหรืออะไรก็ตามที่มันมีความวุ่นวายใจมันเหนื่อยนะคะ นู่นก็นี่มา นั่นก็นี่มา แต่ถ้าเราตั้งสติดีๆนะคะ คุณจะรู้ว่าคุณมี ตัวเลือกหรือหนทางความสำเร็จที่ดีกว่ากำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ที่คุณอาจจะเห็นตัวเลือกมากมาย แต่คุณมองใช้สัญชาตญาณของของตัวเองมอง ใช้หัวใจของตัวเองโฟกัสเข้าไป สัญชาตญาณหัวใจหยุดอยู่ตรงนั้น คุณคว้าโอกาสนั้น คุณกำลังได้ โอกาสนั้นและสร้างโอกาสนั้นไปสู่การเติบโตในทิศทางของความสำเร็จของคุณ The Sun ไปสู่ชีวิตใหม่ของคุณ ไปสู่เส้นทางใหม่ของคุณ คุณตัดสินใจ คุณเป็นผู้ตัดสินใจนะคะ ในระยะเวลานี้อาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เข้ามาทำให้ทุกคนรู้สึกสับสนวุ่นวายใจ ทำให้อึดอัดใจ แต่เราจะต้องมีสติกับตัวเองนะคะ สติกับตัวเรานั้นบางทีบางครั้งเราก็อาจจะรู้สึกว่าสับสน อาจจะมีที่ปรึกษาคุณพ่อครอบครัวหรืออะไรบางอย่างก็ได้ที่คุณรู้สึกว่า เป็นตัวของตัวเองนะคะ คุณกำลังคว้าชีวิตใหม่ของคุณ คุณกำลังสร้างชีวิตใหม่ของคุณ คุณกำลังเกิดโอกาสใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ มันคือความท้าทายมากๆ ไม่ว่าเส้นทางที่แบบเราสบายมา เรารู้สึกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเรา เราไม่อยากเปลี่ยนแปลงอะไร สุดท้าย เรากำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่มากๆ ที่กำลังทำให้คุณกดดัน ทำให้คุณตัดสินใจ ทำให้คุณฮึกเหิมกำลังใจ ทำให้คุณท้อใจบ้าง ล้าบ้างก็ตาม แต่มันคือแรงกดดันที่กำลังทำให้คุณได้เดินหน้าไปสู่ชีวิตใหม่แห่งการเปลี่ยนแปลง สิ่งใหม่ๆที่ดีกว่า ไปสู่โลกแห่งการเปลี่ยนแปลง โลกใบใหม่ของคุณ เซอร์ไพรส์ โลกแห่งการเฉลิมฉลอง โลกแห่งการกระตุ้นแห่งการเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ของคุณ นี่คือ The World นี่คือการเดินทาง ค่ะ คุณจะมีโอกาสที่จะได้เดินทางหรือสร้างความฝันให้กลายเป็นจริง คุณมีเกณฑ์โยกย้ายแน่นอน คุณมีเกณฑ์เปลี่ยนงานใหม่ย้ายงานใหม่ คุณมีเกณฑ์ที่จะมีชีวิตใหม่แน่นอน ประสบความสำเร็จใหม่ๆแน่นอน รอนะคะ รอจังหวะ จังหวะของชีวิตแต่ละบุคคลไม่ ไม่เหมือนกันนะคะ เราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยาก เราอยากที่จะมีงานใหม่จังเลย เราอยากที่จะไปอยู่ตรงนั้น เราอยากที่จะมีอิสรภาพทางการเงิน เราอยากที่มี ที่จะมีชีวิตที่อิสระคุณทำได้ คุณทำได้ เพราะว่าตอนนี้คุณเริ่มอยู่ ถ้าคุณเริ่มแล้วคุณทำไปเรื่อยๆ คุณค้นหาตัวเองไปเรื่อยๆ แล้วคุณมองหลักการแล้วก็ความเป็นสิ่งที่ใช่ของคุณ คุณคือแสงสว่างของตัวคุณเอง แสงสว่างนั้นอยู่ที่คุณค่าและรสนิยมไลฟ์สไตล์ของคุณ คุณค่าในตัวตนของคุณ ที่จะส่งเสริมทั้งงานทั้งเงินทั้งความรักทั้งการเติบโตไปสู่ทิศทางของการโยกย้าย เปลี่ยนแปลงโยกย้ายถิ่นฐานที่อาศัยที่ดีกว่า นี่คือ The World สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นแล้ว สิ่งใหม่ๆเข้ามาท้าทายคุณแล้ว ไม่ว่าโลกนี้จะมีการพัฒนาการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใด จะรวดเร็วมากแค่ไหน เราทุกคนก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาเติบโตไปกับโลกยุคสมัยนี้เหมือนกัน และสิ่งที่สำคัญคือเราก็ต้องระมัดระวังอะไรบางอย่างที่เป็นการล่อตาล่อใจของเรา นะคะ อะไรบางสิ่งที่เป็น รักโลภโกรธหลง อะไรที่มันเป็นความเพ้อฝันที่จับต้องไม่ได้ อะไรที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี มีเกิดขึ้นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นความง่ายก็ได้มาซึ่งอะไรที่ไปเร็ว อะไรที่มีคุณค่าย่อมมีคุณค่า ย่อมทำให้คุณเติบโตมั่งคั่งเจริญรุ่งเรือง ในทรัพย์สินในงานในเงินในหน้าที่การงาน มีความสุขชีวิตที่มีความปลอดภัย Ten of Pentacles คือความปลอดภัย Safety ปลอดภัยมีความสุขความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์มี connection อื่นๆ มีการต่อยอดไปสู่ทิศทางของการเงินการความเจริญรุ่งเรืองการเติบโต เงินจะเข้ามาหาคุณ ทรัพย์สินจะเข้ามาหาคุณ คุณจะฟื้นฟูในเรื่องของการเงินการเติบโตนะคะ คุณกำลังอยู่ในห้วงช่วงเวลาโชคดีที่แบบมั่งคั่งร่ำรวยทำอะไรก็หยิบจับเป็นเงินเป็นทอง แต่ก็ต้องสู้ต้องลุย ต้องพากเพียรต้องมีความพยายามถึงจะประสบความสำเร็จนะคะ ถึงจะมีบ้านถึงจะมีรถถึงจะปลดหนี้ปลดสินถึงจะมีการเติบโตเรื่องของชีวิตใหม่ในเส้นทางการเงินใหม่ๆในสิ่งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น แน่นอนคุณกำลังสร้างโอกาสนั้น คุณกำลังคว้าโอกาสนั้นอยู่ คุณกำลังทำเล็กๆน้อยๆคุณกำลังหยิบจับมือถือแค่เครื่องเดียวมาทำงานบางอย่างที่ได้มากๆ เพราะฉะนั้นอยู่ที่ว่าเราจะมองเห็นโอกาสอะไร อยู่ที่ว่าเรากำลังค้นหาอะไรอยู่ในตัวเราด้วยเช่นกันนะคะ สวยงามมากๆ ความรักจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณกำลังได้พบเจอความรัก คุณกำลังได้เฉลิมฉลองกับชีวิตใหม่ เส้นทางใหม่ ทั้งงาน ทั้งเงิน ทั้งความรัก ทั้ง ทั้ง โอ้โห เขาเรียกว่า lucky in game lucky in love เลย คุณกำลังอยู่ในช่วงเวลาแห่งความเจริญรุ่งเรืองของชีวิตมากๆ The Sun The World คือความสมัยใหม่อยู่แล้ว ความทันสมัยนะคะ ของโลกใบนี้ การเปลี่ยนแปลงนะคะ การได้ทำผลลัพธ์ใหม่ๆ สิ่งที่เป็นความท้าทายใหม่ๆ ก็กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณกำลังได้เป็นเจ้าคนนายคนนะคะ ประสบความสำเร็จในธุรกิจตำแหน่งหน้าที่การงานการเติบโต แล้วคุณกำลังได้พบเจอพบรักกับใครบางคนที่กำลังค้นหาและตามหาคุณ งานเฉลิมฉลองกำลังจะเกิดขึ้น งานมั่นงานแต่งงาน ออกเดทพบเจอพบรัก หรือว่าการได้เริ่มต้นรู้จักกับใครใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ นี่คือไพ่ที่สวยงามมากๆ Ten of Wands ไม่ได้อะไรได้มาง่ายๆ ทุกอย่าง ทุกอย่างคือต้องใช้เวลา ใช้เวลากว่าที่คุณจะตามหา The Wheel of Fortune สวยงามที่สุดเลยนะคะ อนุญาตให้พลังงานของคุณ โฟลว์ไปกับความรู้สึกของคุณ แม้ว่าคุณจะรู้สึกว่าต้องแบกรับอะไรอยู่ ต้องหนัก ต้องเหนื่อย ต้องท้ออะไรนะ แต่มันคือความจริงที่เราอนุญาตให้ความรู้สึกของเราเป็นไปตามธรรมชาติ เรากำลัง โฟลว์ตัวเอง ถึงแม้เราจะรู้สึกว่าหนักเหนื่อยใจอะไรก็ตาม แต่มันคือสิ่งดีๆที่กำลัง สิ่งดีๆที่เรากำลังดึงดูดเข้ามานะคะ คุณกำลังได้รับการติดต่อได้รับข่าวดีมากๆ นี่คือหนึ่งดาบนะคะ ชัยชนะความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้น จะมีโอกาสที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับคุณ จะมีโอกาสงาน โอกาสเติบโต โยกย้ายถิ่นฐานที่อยู่ ได้พบเจอพบรักกับใครแดนไกล ได้รอคอยที่จะมั่นหมายแต่งงาน ได้เฉลิมฉลองเซอร์ไพรส์ของชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น แต่ไม่ได้มาง่ายๆ ได้มาจากความพยายาม ได้มาจากการที่เราทำมาแล้ว สร้างแล้ว สร้างอีกนะคะ ล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาอีก คุณใกล้เข้าถึงเป้าหมายของคุณแล้ว คุณใกล้เข้าจะได้ดื่มด่ำความเฉลิมฉลองความอุดมสมบูรณ์ความสุขของชีวิตทุกทิศทุกทางแล้วจริงๆนะคะ สวยงามมากๆ บางท่านอาจจะได้มีเกณฑ์การเดินทางเดินทางไกลนะคะ ได้เปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆในปีหน้า ได้เริ่มต้นสู่ความสำเร็จ success ในการเงินของปีหน้า ก็อีกไม่กี่เดือนนะคะ หรือว่ากำลังที่จะได้เติบโตได้เดินทางไกลไปสู่ในการ เหมือนกับอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงใน ในชีวิตในการทำงานต่างประเทศ การลงทุนการต่างประเทศนะคะ หรือว่าได้เริ่มเริ่มต้นชีวิตใหม่ในต่างแดน หรือว่ากำลังที่จะได้ทำธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ ทำธุรกิจการลงทุนเป็นของตัวเอง ทำจ็อบอะไรบางอย่างที่เป็นไลฟ์สไตล์ของตัวเองแบบนี้ หรือเช่นกัน หรือว่าได้ทำในสิ่งที่การเป็นการมีที่ทำร้านกาแฟ ทำรีสอร์ท โรงแรม หรือว่าทำในส่วนการพัฒนาในด้านของ โลกสังคมหรือในทิศทางที่ดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยนะคะ บางท่านมีฝีไม้ฝีไม้ลายมือเรื่องของ ไอ ที นะคะ ไอ ที ความสมัยใหม่นะคะ ยุคสมัยก็ดีมากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่มีความทันสมัยแล้วก็การตอบสนองในเรื่องของการเงินที่มากที่ดีมากขึ้นนะคะ ทีนี้มาดูไพ่สำรับนี้กันนะคะ ยืนยันคำตอบซิว่าสิ่งใดกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกคน ไพ่สวยงามมากๆเลยนะคะ ชีวิตคุณเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนไปแบบงดงามมากๆ เปลี่ยนจากงาน งานคุณจะเปลี่ยนนะคะ การใส่ใจเรื่องของการงาน บางท่านอาจจะรู้สึกว่าถึงเวลาที่แบบโฟกัสงานอย่างเต็มที่และเงินกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ตำแหน่งหน้าที่การงานกำลังจะเกิดขึ้น เงินจะเข้ามา good news คุณกำลังได้ยินข่าวดีนะคะ คุณอาจจะได้รับทรัพย์ใหญ่ รับโชคใหญ่บางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นในความสำเร็จ success ที่กำลังจะเกิดขึ้น close friends นะคะ อาจจะได้ทำธุรกิจการงาน หรือว่าได้ทำสิ่งใหม่ๆกับเพื่อน ถ้าจะทำธุรกิจหรือว่าลงทุนอะไรกับใครก็ พูดคุยเรื่องข้อสัญญานะคะ ทุกคนให้ดีนะคะ กฎหมายอะไรแบบนี้นะ ใครบางคนคิดถึงคุณ คนที่อยู่ไกลคิดถึงคุณเพื่อนนะคะ หรือว่าคนรักความรัก successful outcome successfully overcoming a problem ปัญหาของคุณจะถูกแก้ไขนะคะ ใจเย็นๆ control แล้วก็ผ่อนคลายตัวเองเยอะๆนะคะ ทุกอย่างกำลังจะออกมา time to get out of situation นะคะ ถึงเวลาที่คุณจะได้ออกจากสถานการณ์อะไรที่คุณไม่ต้องการแล้วนะคะ ตัดสินใจเทจบนะคะ เริ่มต้นชีวิตใหม่ ชีวิตใหม่ของคุณเกิดขึ้นแล้ว คุณจะได้ตำแหน่งหน้าที่การงานการเติบโตใหม่ๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองนะคะ คุณกำลังโชคดี เห็นคำว่า the wheel of fortune เห็นคำว่า good fortune เกิดขึ้นนะคะ สวยงามมากๆเลย ขอคำตอบให้กับทุกๆคนสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ Reconsider พิจารณาทบทวนการตัดสินใจ อะไรบางอย่างอาจจะทำให้เราต้องทบทวนอะไรบางสิ่งก่อนก่อนตัดสินใจเนาะ ใจเย็นๆนะคะ คุณจะได้ฟื้นฟูกับสิ่งที่คุณรอคอย คุณจะได้ฟื้นฟูกับหน้าที่การงานการเงินความรักหรือการเติบโตหนทางชีวิตใหม่เกิดขึ้นแล้ว คุณจะเห็นข่าวดี คุณจะได้ยินข่าวดี There's something better มีอย่างอื่นที่ดีกว่า แน่นอนค่ะทุกคน เรามีอย่างอื่นที่ดีกว่า อยู่แล้ว ไม่มีทางที่เราจะ ไม่เจอสิ่งที่ดีกว่า มีสิ่งที่ดีกว่าและใหม่กว่า เกิดขึ้นกับคุณแน่นอน Improving health ปรับปรุงเรื่องสุขภาพด่วนนะคะ มาดูอีกว่า ask for help อาจจะต้องขอความช่วยเหลือนะคะ หรือว่าปรึกษาหารือพูดคุยอะไรแบบนี้นะคะทุกคน No บางอย่างไม่เป็นอย่างที่เรา เอ่อ คาดการณ์หรือว่า จังหวะเวลานั้นตอนนี้ แต่ขอให้คุณเชื่อมั่นว่าสิ่งนั้นกำลังจะเกิดความสำเร็จเกิดขึ้นกับคุณ A year from now หนึ่งปีนับจากนี้ forgiveness ค่ะ หนึ่งปีนับจากวันนี้ไปสิ่งที่คุณโฟกัสคืออะไร ทั้งการเงิน ทั้งการงาน ความสำเร็จ ข่าวดีนะคะ ที่คุณกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เริ่มต้นจากวันนี้นะคะ คือ timing ของการเปลี่ยนแปลงที่งดงามมากๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน Don't stop อย่าหยุดนะคะ ลุย คุณอาจจะได้ปลดล็อกอะไรบางอย่างภายในใจตัวเอง คุณอาจจะได้พูดคุยอะไรบางอย่างนะคะ หรือว่าขยับการเปลี่ยนแปลงเดินทางสู่ abundance สู่ความสำเร็จ สู่ความ success เห็นไหมคะ Say yes ค่ะ นี่คือ say yes ของคุณทุกๆคนนะคะ หนึ่งปีนับจากนี้อย่าหยุดที่คุณจะได้ทำอะไรบางอย่างที่คุณฝันและตั้งใจ อาจจะเป็นหนึ่งปีที่คุณอาจจะรู้สึกว่านับจากวันนี้ไปโหฉันปลดหนี้ปลดสินได้แล้ว ฉันเก็บเงินได้แล้ว เงินแสนแรกล้านแรก หรือว่าได้ทำธุรกิจอย่างที่หวังได้โยกย้ายไปสู่สิ่งใหม่ๆอย่างที่หวังและตั้งใจ นับจากวันนี้ไปเริ่มต้นวางแผนแล้วก็ลุยได้เลยนะคะ เพราะว่าความสำเร็จ success ความอุดมสมบูรณ์ abundance ร่ำรวยมั่งคั่งรอคุณอยู่นั่นเองค่ะทุกคนสวยงามมากๆเลยนะคะ ความรักคนรักสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ประสบความสำเร็จทุกๆท่านเลย สวัสดีค่ะ